มื้อนี้เอานะคะ มาเลี้ยงไก่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงไก่อยู่สวนหลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งนะคะ เอาไก่สายพันธุ์นะคะ พันธุ์ไข่สายต่างประเทศ มาแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือสวนหลังบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ เฮาเลี้ยงกินไข่เนาะค่ะเนาะ เลี้ยงหลังเกษียณงานอดิเรกค่ะพี่น้องนะคะ เลี้ยงม่วนๆ นะคะ เป็นงานอดิเรกนะคะ อ้าว อากาศหนาว อากาศหนาวเย็นนะคะ ไก่ขนหนา ไก่บ่หนาวดอกนะคะเนาะ เป็นไก่สายพันธุ์ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ขนเขาก็สิหนาให้ความอบอุ่นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ หลายสายพันธุ์แตกต่างเนาะค่ะเนาะ เฮาเน้นความสุขเนาะค่ะเนาะ กินไข่นำ แล้วก็เฮาบ่เน้นว่าต้องไข่ดกเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเน้นความสวยงามนะคะ เป็นความสุขนะคะ แล้วก็เป็นงานอดิเรกนะคะ หลังเกษียณของสามีเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เลี้ยงอยู่หลังบ้านเฮา ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สายพันธุ์ซัสเซ็กซ์เด้อค่ะตัวนี้ งามบ่พี่น้อง งามเนาะ อ้าว ตัวนี้หัวกำลังบอกลอกออกมาอยู่นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นไข่สีฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่อายุหลายปีแล้ว น่าจะประมาณ 3-4 ปี 4 ปีนะคะ ตัวนั้นนะคะ เป็นรุ่นแรกเลยคือกันตัวนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง อาราคานอ ไข่สีเขียวเด้อพี่น้องเด้อ จำ <laughs> หวังว่าสิบ่จำศัพท์กันเนาะค่ะพี่น้อง หลายสายพันธุ์โพด ตัวสีขาวๆ หงอนแดงๆ ตัวนั้นนะคะนะ ตัวใหญ่ๆ น่ะ รุ่นแรกเลยพี่น้อง ที่เฮามีเนาะค่ะ ไวดอทเนาะค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงามนะคะ